อย่างที่เคยบอกไง มาดูใจนะไม่ใช่คิด ไม่ใช่การคิดแต่ใช้การสังเกตเห็นตัวจิตเป็นนักคิดตัวใจเป็นนักรู้คำว่าดูจิตดูใจก็คือสังเกต สังเกตว่ามีอะไรปรากฏขึ้นบ้างความรู้สึกอารมณ์ความคิดสังเกตแล้วนั่งเห็นว่าอะไรต่างๆที่ปรากฏกันไม่เที่ยงเลยนะจิตสังขาร มีกายสังขาร ความแก่ความเจ็บความไข้ความตายนี่เรียกว่ากายสังขารเป็นหน้าที่ของกาย มีความเสื่อมไปตามกาลตามเวลาให้ดูจิตดูว่ามีอะไรปรากฏขึ้นบ้างเมื่อดูแล้วอ๋ออันนี้มันปรากฏขึ้นเรื่องนี้มันคิดเรื่องนี้ปรากฏขึ้น อารมณ์ดีอารมณ์เสียอารมณ์เฉย ความรู้สึกดีความรู้สึกไม่ดีปรากฏขึ้นที่ให้สังเกตว่าอะไร หนึ่งคือเพื่อทราบว่าอารมณ์ความคิดและความรู้สึกอะไรมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเคยเห็นความเป็นไตรลักษณ์คือความเป็นจริงอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นไตรลักษณ์ประการที่สอง เมื่อเห็นแล้วว่ามันเป็นของไม่เที่ยงจิตในจิตตรงนั้นเข้าไปยึดเกี่ยวข้องหรือไม่เนี่ยข้อสำคัญ เมื่อเห็นว่ามันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์เป็นอนัตตาควบคุมไม่ได้ให้เป็นไปตามความต้องการไม่ได้แล้วจิตที่เห็นอย่างนั้นนะมันไปยึดถือหรือไม่มันไปยึดถือว่าเป็นจิตใจของเราหรือไม่ให้ความสำคัญมั่นหมายว่าเป็นตัวเราว่าเป็นของของเราหรือไม่เอาดูเข้าไป เมื่อมันเกิดความบกพร่องความเจ็บไข้ได้ป่วยหรือความทุกข์ยากลำบากทางร่างกายนะตัวจิตนี้ไปยึดถือหรือไม่ถ้าว่าจิตใจของเราเข้าใจ ถ้าว่าจิตใจของเราเข้าใจแล้วพอมันเกิดขึ้นจริงเนี่ยกระวนกระวายทุกข์เร่าร้อนหรือไม่พอมันเกิดขึ้นจริงแล้วไปยึดถือหรือไม่นั่น ถ้าเกิดว่าเรารู้จริงแล้วทีนี้ มันเกิดขึ้นตามจริงอันนี้จังทุกขังอนัตตาเกิดขึ้นตามจริงเกิดขึ้นตามจริงของมันมันเกิดขึ้นตามจริง แล้วจิตของเราเข้าไปยึดไหม หรือรับทราบว่าอ๋อ มันเกิดไปตามหน้าที่ของมันนะเดี๋ยวก็ตายแล้ว อันนี้คือว่าจิตเข้าถึงเข้าใจว่าเป็นธรรมชาติของมัน ไม่เพียงแต่รับทราบเท่านั้นนะยังเข้าใจได้ว่าอ๋อเนี่ยมันเป็นไปตามหน้าที่ของมันอย่างว่ารับทราบหรือรับรู้มีใครบ้างที่ไม่รู้การเกิดมันก็รู้กันทั่วไป รู้กันทุกคนมีใครบ้างไม่รู้ความเจ็บไข้ มีใครบ้างที่ไม่รู้ความแก่มีใครบ้างที่ไม่รู้จักความตายมันก็เห็นกันอยู่คนแก่คนเจ็บคนตายก็เห็น อันนี้เราว่ารับรู้แต่มันไม่ได้รู้จักโดยปัญญาว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ไม่สมควรยึดถือว่าเป็นตัวเราของเราโดยความที่ว่ามันไม่เที่ยงมันแปรผันมันเป็นทุกข์อุปมาเหมือนกับดินฟ้าอากาศเรายังควบคุมไม่ได้ เอาดินฟ้าอากาศนี่อย่าว่าไกลตัวเรา ลมหายใจเราก็ควบคุมไม่ได้ ลมหายใจเข้าลมหายใจออกมีใครควบคุมได้บ้างควบคุมไม่ได้การหายใจเข้ายาวออกยาวการหายใจเข้าสั้นออกสั้นการหายใจเข้ายาวออกสั้น การหายใจเข้าสั้นออกยาวอันนี้มันกำหนดไม่ได้หรอกมันแล้วแต่สถานะตรงนั้นว่า ร่างกายมันมีความพร้อมอย่างไร มันมีความถนัดอย่างไร บางขณะมันก็สูดลมหายใจยาวๆเอาจนเต็มปอดแล้วค่อยๆปล่อยออกไปบางขณะสูดลมหายใจยาวจะปล่อยออกปื้ดเดียวเป็นสั้นบางขณะก็สูดลมหายใจสั้น เวลาออกค่อยๆออกเนี่ยว่าออกยาว บางขณะลมหายใจเข้าสั้นออกสั้นแล้วแต่ความพอเหมาะพอดีของร่างกายในเวลานั้นก็ถือว่าควบคุมไม่ได้อย่างดินฟ้าอากาศลมหายใจเราควบคุมไม่ได้จิตของเราก็เหมือนกัน ควบคุมไม่ได้ เราได้เพียงแต่ว่ารู้เศร้ารู้เท่าทัน รู้เท่าทันแล้วอ๋อมันเป็นของมันอย่างนี้ก็เนี่ยคือจิตก็เพราะว่าจิตก็เพราะว่าตัวจิตเป็นอย่างนั้นนะไอ้ตัวจิตเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นเองนะเพราะมันเป็นจิตนั่นแหละมันจึงแสดงอาการอย่างนั้นเป็นไปตามหน้าที่เป็นไปตามวิถีของมันไม่ว่าอะไรจะปรากฏขึ้นก็ไม่เที่ยง ความคิดก็ไม่เที่ยงความคิดอดีตก็ไม่เที่ยงความคิดในอนาคตก็ไม่เที่ยง ความคิดในปัจจุบันก็ไม่เที่ยงสุขก็ไม่เที่ยงทุกข์ก็ไม่เที่ยง เฉยอยู่ก็ไม่เที่ยงเดี๋ยวเราเข้าใจแล้วอ๋อเนี่ยมันเป็นของมันอย่างนี้แต่ถ้าเราไม่ศึกษาหรือไม่พิจารณาเราไม่ศึกษาแล้วไม่น้อมเข้ามาพิจารณาอะไรเกิดขึ้นไม่ศึกษาไม่น้อมเข้ามาพิจารณาแล้วอะไรเกิดขึ้นเราก็เข้ามายึด เมื่อเข้ามายึดเมื่อหลงยึดแล้วแต่นี่ เมื่อหลงยึดแล้วก็หวงแหนทำไม เนี่ยเมื่อหลงยึดแล้วก็หวงแหนนะ สำคัญมั่นหมายว่าเป็นตัวเราของเราละ เมื่อสำคัญมั่นหมายเข้าไปแล้วแต่นี่อะไรปรากฏขึ้นเนี่ย ความหวงแหนความอยากได้ความต้องการ ซึ่งสิ่งต่างๆนี้จะไม่เป็นไปตามใจคนมันจะไม่เป็นไปตามใจเรามันเป็นไปตามเหตุแต่เมื่อไม่ทราบความจริงแล้วอยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนี้พอมันไม่เป็นไปตามอยากได้นั่นนะทุกข์ขึ้นมาผ่านในจิต ว่ามาเหมือนกับคนคนหนึ่งบุรุษคนหนึ่งคำว่าบุรุษนี้ไม่ใช่ผู้ชายอย่างเดียวนะคำว่าบุรุษนี้ใช้แทนตัวผู้หญิงผู้ชายนะคำว่ามีบุรุษผู้หนึ่งสมมุติว่ามีบุรุษผู้หนึ่ง นั่งไปนั่งมาแล้วก็มีความปรารถนาหรือมีความต้องการอยากให้เป็ดกลายเป็นไก่อยากให้ไก่กลายเป็นเป็ดพอมันเป็นไปไม่ได้บุรุษคนนั้นก็เสียอกเสียใจนั่งร้องห่มร้องไห้ทำไมเป็ดไม่เป็นไก่ไม่เป็นไก่ทำไมไก่ไม่กลายเป็นเป็ดไม่กลายเป็นเป็ด ปกติธรรมชาติมันเป็ดก็คือเป็ดไก่ก็คือไก่แต่บังเอิญไอ้บุรุษคนนั้นนะมันก็คิดผิดเขามีความเห็นผิด ทุกวี่ทุกวันต้องการให้ไก่กลายเป็นเป็ดต้องการให้เป็ดกลายเป็นไก่ให้มันกลับกันพอมันเป็นไปไม่ได้ก็เศร้าโศกเสียอกเสียใจโกรธโมโหโทโสเนี่ยผู้ประมาเปรียบว่าบุรุษคนนั้นก็เหมือนกับจิตตรงนั้นนะ มันไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเราเป็นอนัตตาอนัตตาไม่ใช่ของเราแต่จะเอามาเป็นของเราให้ได้มันก็ไม่ต่างอะไรกับบุรุษโง่เขลา ตาบอดผู้ใจบอดเนี่ยว่าต้องการในสิ่งที่ไม่สามารถจะเป็นไปได้ ก็เหมือนตัวจิตว่ามันเป็นตัวเราตัวเราตัวเราได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้มันมีในกองธาตุเป็นของเกิดขึ้นมาตายทั้งนั้นอย่างว่าแต่เนื้อหนังร่างกายแม้กระทั่งตัวจิตเนี่ยตัวจิตนั้นก็ยังไม่สามารถจะเป็นตัวเราได้เนี่ยทิฏฐิความเห็นผิดมิจฉาทิฏฐิคือจิตของเรามันไม่ฉลาดรอบรู้เลย ก็เพราะว่าไม่ได้ศึกษาทำคำสอนหรือไม่แบบน้อมนำเอาคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้ามาเพื่อปฏิบัติอย่างเต็มกำลังภายในจิตของเราอันไหนที่มัน ไม่สามารถจะควบคุมได้และก็ไม่สามารถจะมาเป็นของของเราได้จิตมันยอมรับอ๋อเนี่ยแต่ก่อนเราไม่ทราบเมื่อไปยึดถือเอามาเป็นของของตัว มันก็เลยเป็นทุกข์อย่างที่เห็นนี่แหละเอาการนี้เมื่อทราบความจริงแล้วเอามาเป็นของเราสมมติว่าเป็นเราสมมติว่าเป็นเราพอมันดำริขึ้นมาเท่านั้นนะความจริงที่จิตมันทราบนะมันยอมรับกันไม่ได้ ไม่ได้มันเป็นธาตุนี้นะมันไม่ใช่คนร่างกายไม่ใช่คนไอ้ตัวจิตก็ไม่ใช่คนเป็นสัตว์ธาตุรู้ร่างกายดินน้ำลมไฟไปเสียอันข้างนี้ข้างล่างดินนั่งนี่ก็ดินใต้พื้นศาลานี่ก็ดินกระเบื้องนี่ก็ดิน สะบัดลาบทแล้วนี่ก็ดินนั่นเนื้อหนังร่างกายของเราก็ดินตายไปแล้วก็กลายเป็นดินไปหมดผู้หญิงก็ดินผู้ชายก็ดินสัตว์บุคคลก็ดินวัตถุสิ่งของก็ดินไปหมดดินน้ำลมไฟนั่นขยายออกนี่จะเอามาเป็นเราอย่างไรมันก็เป็นดินน้ำลมไฟของเขา เอาย้อนกลับมาจิตให้ตัวจิตเป็นสภาพรู้จดจำได้คิดเป็นได้ปรุงแต่งได้ไม่มีตัวตน ตัวจิตนี้คำว่าจิตเอาตัวเราตัวเราเอาตัวเราเข้าไปใส่ไว้ในจิตเอาละมันเป็นเราได้อย่างไรตัวจิตนี้ขึ้นชื่อว่า มันเป็นอนัตตาอยู่แล้ว ตัวจิตเป็นชื่อว่าเป็นอนัตตาโดยสามัญลักษณ์อยู่แล้วที่ว่าเป็นอนัตตาเพราะว่าอะไรมีใครที่นั่งอยู่ที่นี่เห็นวิญญาณบ้างไม่มี วิญญาณญาติพี่น้องของเราที่ล้มหายตายไปมีใครได้รู้ได้เห็นบ้างไม่มี เราไม่สามารถจะมองเห็นวิญญาณนั้นได้ รู้วิญญาณวิญญาณจิตวิญญาณไม่มีรูปร่างคำว่าจิตคำว่าใจเป็นเพียงชื่อของมันคำว่าวิญญาณชื่อของมันคำว่าเราก็ชื่อของความรู้สึกสุดท้ายเอาคำต่างๆนี้ออกไปแล้วมันนี่มีแต่ความรู้สึกรู้ที่ไม่มีตัวตนเลยตัวผู้หญิงก็ไม่มีตัวผู้ชายก็ไม่มี จิตนี้มันแก่ไม่เป็นมันเจ็บไม่เป็นมันตายไม่เป็น มันโตเองไม่เป็นมันไม่ดื่มไม่กินไม่ถ่ายหนักถ่ายเบาไม่ยืนไม่เดินไม่นั่งไม่นอน เพราะมันเป็นธาตุรู้เฉยๆเพียงแต่ว่าการปรุงแต่งของตัวมันที่มันไม่เคยทราบมันจึงคิดว่าเป็นเราขึ้นมาสมมติว่าเป็นเราขึ้นมา จึงเป็นสังกิตติมันจุปดานาขันธทุกขาบาโดยย่ออุปทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์อุปทานเป็นตัวทุกข์ใครเป็นผู้อุปทานจิตนั่นแหละเป็นผู้คิดอุปทานขึ้นมาเองว่าเป็นเราถ้าเกิดว่าจิตตอนนั้นเป็นสักแต่จิตไม่มีคำว่าเรา ไม่มีอุปทานเข้ามาเกี่ยวข้องว่าเป็นเรา หากเป็นธาตุรู้เฉยๆคนคนหนึ่งไม่มีตัวตนก็ไม่มีของของตนก็ไม่มีตัวเราก็ไม่ใช่ของของเราก็ไม่ใช่หากเป็นสักแต่ว่าธาตุรู้ไปอย่างนั้นเองคนอื่นก็เป็นธาตุรู้เราเนี่ยจิตนี้ก็เป็นธาตุรู้สัตว์บุคคลตัวก็เป็นธาตุรู้สัตว์ตัวแดงแมงตัวน้อยตัวนั้นเป็นธาตุรู้ตัวเราไม่มีอย่างตัวเราไม่มีนะนั้นเป็นธาตุรู้สุดท้ายมาคำว่าคนหรือคำว่าตัวเราเป็นเพียงความเข้าใจผิดของตัวจิตเท่านั้นเนี่ยเมื่อดูจิตเพื่อสังเกตเห็นพฤติกรรมของมัน ไม่ได้ว่าเพื่อสังเกตเห็นพฤติของจิตเรียกว่าเห็นกิริยาของจิตในวันวันหนึ่งมันสร้างอะไรขึ้นมาบ้างมันมีอะไรปรากฏขึ้นบ้างเนี่ยนะความรู้สึกความนึกคิดการจดจำรับรู้รวมถึงเนื้อหนังร่างกายที่มีการสัมผัสถูกต้อง สบายไม่สบายชอบไม่ชอบมันปรากฏขึ้นนะถามว่าสังเกตเห็นแล้วสิ่งต่างๆที่ปรากฏขึ้นมันเที่ยงไหมความสุขอยู่กับเรานานได้ตลอดทั้งวันไหมความทุกข์อยู่กับเรานานตลอดทั้งวันได้ไหม ความอยู่เฉยอยู่กับเราตลอดทั้งวันได้ไหมมันก็อยู่ไม่นานนะประเดี๋ยวก็เปลี่ยนไปประเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนไปมันก็เปลี่ยนแปลงไป มันเปลี่ยนแปลงแปรผันไปตลอดเวลาเมื่อเห็นอย่างนี้แล้วพิจารณาอย่างลงไป แล้วจะเอาของที่มันไม่เที่ยงนี้หรือมาเป็นเรา จะเอาร่างกายที่เต็มด้วยความแก่ความเจ็บความตายเต็มด้วยการแปรผันเปลี่ยนแปลงนี้หรือมาเป็นของเรา จะเอาจิตที่เป็น มีแต่ความรู้สึกเปลี่ยนแปลงนี้หรือมาเป็นเราอีกทั้งกลางตัวตนไม่ได้ก็ไม่สมควรที่จะยึดถือว่าเป็นเราหลักฐานพยานก็คือสัมเพธัมมาอนัตตา ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่สมควรยึดมั่นถือมั่นสัมเพธัมมานารังวิเสยธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่สมควรยึดมั่นถือมั่น มีจิตไม่ยึดถือจิตเป็นเราเป็นสักแต่จิตเท่านั้น มีความคิดแต่ไม่ได้ยึดถือว่าความคิดนั้นเป็นเราเป็นเรื่องของจิตเป็นเรื่องของจิตมันจะสุขสบายเป็นเรื่องของจิตมันจะทุกข์ยากลำบากเป็นเรื่องของจิตร่างกายจะเจ็บป่วยไข้ก็เป็นเรื่องของร่างกาย มันจะสบายอยู่เป็นเรื่องของร่างกายอารมณ์สบายอารมณ์ไม่สบายมันรวมอยู่ที่จิตมันจะเป็นตัวรับรู้สุดท้ายมันจะเป็นอารมณ์ดีอารมณ์เสียอารมณ์สุขอารมณ์ทุกข์อารมณ์สงบอารมณ์ไม่สงบอารมณ์ว่างอารมณ์ไม่ว่างอารมณ์ผ่องใสอารมณ์เศร้าหมองสุดท้ายเป็นอาการของจิตหมดเลยจิตมันหากเป็นของมันอย่างนั้นเอง เพียงแต่ว่าเรามีสติปัญญาเท่านั้นมีสติเท่านั้น มีปัญญามีกระแสมารู้เรื่องของจิตดีก็จิตไม่ดีก็จิตสุขก็จิตทุกข์ก็จิต สงบก็จิตไม่สงบก็จิตเป็นเรื่องของจิตเป็นเรื่องของจิตไม่ใช่เรื่องของเรา สัพเพธัมมาอนัตตานะมันก็ไม่มีอะไรจะติดค้างจิตใจไป หน้าที่ของจิตเป็นอย่างนั้นก็ปล่อยมันทำหน้าที่มันตามเดิมเอาพอไป